หนึ่งอาทิตย์กับการกินผัดไทยจะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดย อี พี นี้เราจะมาทำภารกิจ หนึ่ง สัปดาห์กับการกินผัดไทย ใครยังไม่ดู อี พี แรกก็ไปกดดูกันได้นะครับ ข้างบน หนึ่ง สัปดาห์กับการกินของในตู้เซเว่น เนื่องจากทีนี้เรามากินข้าวทั้งอาทิตย์เลย อาทิตย์นี้ก็เลยเริ่มอยากกินเส้นบ้าง แล้วก็เลยสั่งผัดไทยมาเพราะว่าเป็นอาหารโปรดของผม โดยตอนแรกนะครับก็จะเลือกร้านชื่อดังที่อยู่แถวเขตพระนคร แต่เนื่องจากค่าส่งค่อนข้างแพง ก็เลยเปลี่ยนร้านสั่งมาเป็นแถวนี้แล้วกัน เอาใจคนอยู่สาทรได้นะครับ ใครอยู่สาทรก็เอาเป็นไอเดียการกินข้าวกลางวันได้นะครับ ไปดูกันเลยร้านแรกจะกินอะไร และนี่นะครับร้านแรกเฮงหอยทอดชาวเล เนื่องจากเป็นร้านแรกที่กดขึ้นมาใน Grab ก็เลยเลือกร้านนี้มาเป็นร้านแรก ชื่อร้านหอยทอดแต่ว่าสั่งผัดไทยมากินนะครับ โดยอันนี้อยู่ที่กล่องละหนึ่งร้อยบาท ค่าส่งมาที่สาทรของผมอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท โดยในกล่องจะมีกุ้งสองตัว หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็มีเส้น ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ให้เครื่องปรุงมาหนึ่งถุงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย เอาแบบไม่ปรุงก่อนเลยกัน โดยส่วนตัวแล้วถ้าไม่ปรุงเลยก็รู้สึกว่าจืดไปนิดหน่อย แล้วก็จะมีเค็มๆตรงกุ้งแห้งบ้างนะครับ เมื่อกี้ลองเคี่ยวๆดูแล้วค่อนข้างน้อยเหมือนกัน มาวันนี้น่าจะไม่อิ่ม โดยกุ้งอันนี้ก็จะเป็นแบบมีแผลๆข้างล่างนะครับที่เหมือนหอยทอด มาลองชิม จริงๆผัดไทยเส้นค่อนข้างนุ่มนะครับ ถึงแม้ว่าจะส่งมาสักระยะหนึ่ง ตัวเส้นถือว่าโอเค แต่ตัวรสชาติผมว่ามันแอบจืด แล้วก็ออกเค็มไปนิดนึง ทั้งอาทิตย์นี้ก็จะเป็นของที่สั่งมาหมดเลยนะครับ รสชาติก็อาจจะมีไม่เหมือนหน้าร้านบ้าง ความอิ่มนะผมว่าสำหรับผมกล่องนี้ไม่น่าจะอิ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้กันเลยว่าจะกินเมนูอะไร วันที่สองนะครับสำหรับการกินผัดไทยวันนี้สั่งชื่อร้านผัดไทย Eureka นะครับ สั่งจาก lineman มา แปดสิบห้า บาท ไม่มีค่าขนส่ง โดยวันนี้สั่งมาเมนูก็คือผัดไทยไข่เค็มนะครับ จริงๆมีอีกหลายเมนูเลยเดี๋ยวขึ้นดู อย่างอื่นต้องแพงกว่านี้ อันนี้คือเป็นเมนูที่ถูกที่สุดนะ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเมนูนี้จะเป็นยังไง เปิดมาข้างใน ก็ที่ร้านมีแยกเครื่องเคียงมาให้นะครับ ก็มีพริกป่น มีน้ำตาล และมีถั่ว โอเคงั้นเดี๋ยวเราเรามากินกันก่อนแบบยังไม่ปรุง ถ้าถามถึงเรื่องราคา แปดสิบห้า บาท ผมคิดว่ามันน่าจะสูงไปนิดนึง จะใหญ่ก็ไม่ใหญ่ จะเล็กก็ไม่เล็กนะครับ แต่ว่าก็คือเครื่องก็คือมีกุ้งแห้งเต้าหู้ทั่วไปเลยนะครับ ดูจากที่ดินด้านแถวนี้แล้วก็น่าจะเป็นราคาปกติ อันนี้เพิ่งสั่งมาตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็เรียกมาส่งเลย ไม่ได้ทิ้งไว้เท่าไหร่ แต่ว่าผัดออกมาเส้นก็เริ่มติดกันแล้ว ตัวเส้นจะไม่ได้เละนะครับ จะมีความกรุบๆๆนิดหน่อย ข้างในจะแข็งๆนิดนึง อันนี้คือสั่งผัดไทยไข่เค็มมา แต่ว่าความเป็นไข่เค็มก็คือยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแค่ สีส้มๆของไข่เค็มโรยๆมาข้างบนนะครับ แต่ว่าพวกกลิ่นรสชาติยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ รสชาติของเส้นก็คือจะจืดไปนิดนึง ออกแนวเค็มๆนิดหน่อยนะครับ ไข่จะไม่ค่อยมีรสชาติเลยนะครับ โอเค โดยรวมอันนี้ผมถือว่าให้กลางๆเลยกัน แต่ถ้าเรื่องปริมาณแล้ว อันนี้ผมส่วนตัวคือกินไม่อิ่มนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันวันต่อไปเลยพรุ่งนี้ บ๊ายบาย วันที่สามสำหรับเมนูผัดไทยอาทิตย์นี้ โดยวันนี้สั่งมาเป็นร้านผัดไทยไฟทะลุที่ไทยเทสฮับของมหานคร เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ได้กล่องมาหน้าตาอย่างนี้ ผักหนึ่งถุง แยกถั่วมาให้ ผัดไทยหนึ่งอัน ร้านนี้เหมือนว่าจะไม่ได้มีเครื่องปรุงพริกกับน้ำตาลมาให้ แต่นั้นมีถั่วอย่างเดียว จริงๆ อย่างนี้กินค่อนข้างลำบากเหมือนกัน จริงๆ น่าจะแค่ใส่ในกล่องมาให้เลย ไม่ต้องใส่ไอ้ตัวนี้มาให้ วันนี้สั่งผ่าน robinhood มาเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นลดค่าส่งให้ ไทยวันนี้ราคา หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่ที่กินมาวันที่สามอันนี้เป็นผัดไทยที่สีค่อนข้างเข้มที่สุดเลย สีค่อนข้างออกดำๆอย่างนี้ สีจะค่อนข้างออกดำๆหน่อย แต่ว่ารสชาติค่อนข้างเข้มข้นโอเคพอสมควร โดยจากปริมาณที่ให้มาวันนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่อิ่มอีกเช่นเคย โดยรวมแล้วรสชาติร้านนี้ค่อนข้างโอเค จะออกหวานหน่อยๆ เพราะว่าที่สองร้านที่ผ่านมาจะเป็นออกค่อนข้างเค็ม งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เลยว่าจะเป็นร้านอะไรต่อไป วันที่สิบการกินผัดไทยหนึ่งอาทิตย์ ยอดผัดไทยหอยทอดที่สาขาพระรามสี่ โดยหนึ่งถุงจะประกอบด้วยผักหนึ่งถุงมาให้ ผัดไทยหนึ่งกล่องพร้อมที่ปรุงรส มาแกะกันดูข้างในจะเป็นอย่างไร เรามาลองชิมกันเลย โดยอันนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ ปริมาณก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร วันนี้น่าจะกินอิ่ม เพิ่งส่งมาเมื่อกี้นี้น่าจะยังร้อนๆอยู่ เส้นผัดไทยจะไม่ได้นิ่มเกินไปยังมีความแข็งๆกรึบๆอยู่แต่สำหรับผมคิดว่าผมชอบเส้นแบบนี้อันนี้รสชาติออกไปทางหวานนิดๆนะครับ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวน่าเติมพริกลงไปก็น่าจะอร่อยมากกว่านี้ โดยร้านนี้จะมีแยกถั่วลิสงไว้ข้างๆให้เผื่อคนที่ไม่ได้กินถั่วลิสงแต่ว่าก็จะไม่ได้มีแยกใส่ถุงมาให้ต่างหาก โดยรวมร้านนี้ยอดผัดไทยหอยทอดถือว่าทั้งปริมาณและรสชาติถือว่าโอเคนะครับ เราไปเจอกันวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายดูว่าจะเป็นร้านผัดไทยร้านไหน เจอกัน วันนี้เป็นวันที่ห้าและวันสุดท้ายของการกินผัดไทยหนึ่งอาทิตย์ แล้ววันนี้ก็ถึงคิวของร้านนี้ ผัดไทยคุณชู จริงๆร้านนี้อยากกินตั้งแต่วันจันทร์แล้วแต่ว่าติดปัญหาบางอย่างก็เลยรอคิวจนถึงวันนี้นะครับ เห็นว่าร้านนี้ดังมากในออนไลน์ตอนนี้ มาเดี๋ยวเรามาชิมข้างในกันเลย โดยวันนี้สั่งมาเป็นผัดไทยคุณชูกุ้งสดนะครับ ปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าได้โปรโมชั่นจาก lineman ลดเป็นเก้าสิบบาทก็เลยเหลือหนึ่งร้อยบาท แล้วก็บวกค่าส่งมาที่นี่สิบห้าบาทนะครับ มา unpack ผัดไทยคุณชูกัน ดูจากปริมาณด้านนอกแล้วก็กล่องใหญ่แล้วก็หนักพอสมควรนะครับไปเดี๋ยวดูข้างในจะเป็นยังไง มีตะเกียบเพิ่งเห็นทางร้านมีเขียนชื่อมาให้ด้วยนะครับ สุดยอดไปเลย แพ็คมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ สมกับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กิมมีอีกอย่างตัวล็อกของกล่อง detail เยอะจริงๆร้านนี้ยังไง มาเริ่มกินผัดไทยคุณชูกันเถอะ และในกล่องก็มีแยกพริกกับถั่วลิสงมาให้นะครับ พอดีได้โปรโมชั่นจากทาง lineman ก็เลยได้มีวาสนาสั่งผัดไทยกุ้งสดมางั้นเรามาชิมกุ้งกันก่อน กุ้งสดนี่สดจริงๆเนื้อยังเด้งๆดึงๆดึงๆอยู่เลย ปริมาณถ้าไม่คิดว่าราคาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วครับ ก็มีกุ้งทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม บวกกับตัวเมื่อกี้กินไปเป็นสี่ตัวนะครับงั้นเรามาเริ่มชิมผัดไทยแบบไม่ปรุงกันเลย ตอนนี้เส้นค่อนข้างเริ่มติดกันหน่อยนะครับ ขนาดเขาเพิ่งสั่งแล้วก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้ แต่ว่าเส้นที่นี่เหมือนจะเส้นใหญ่กว่าที่อื่น จะค่อนข้างแบนแบนแบนใหญ่ๆกว่านิดหน่อย ตัวเส้นก็คือนุ่มกำลังดีสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับผมปกติชอบกินเส้นแข็งๆหน่อย อันนี้ก็เลยค่อนข้างนุ่มไปนิดหนึ่ง รสชาติผัดไทยร้านนี้จะออกไปทางหวานแล้วก็มีเปรี้ยวๆตัดนิดหน่อย แต่ว่าเพิ่งสั่งมาแต่ว่าเส้นค่อนข้างติดกันเป็นก้อนแล้วเผลอๆโดยรวมมองภาพทุกอย่างก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็กับเมนูหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทได้กินกุ้งทั้งหมดสี่ตัว จริงๆผัดไทยคุณชูยังมีเมนูอื่นอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวขึ้นให้ดูถ้าใครอยากให้ผมกินทุกเมนูของผัดไทยคุณชูนะครับก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างกันได้นะโดยรวมของร้านนี้ถ้าไม่คำนึงถึงเรื่องราคาผมก็คิดว่าโอเคนะครับก็คือปริมาณค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ได้กินกุ้งกุ้งสดสี่ตัวรสชาติก็ถือว่าผ่านนะครับแต่ว่า แต่ส่วนตัวผมว่ามันออกหวานไปนิดหน่อยแล้วก็เส้นค่อนข้างนุ่มไปนิดนึง
เนื่องจากไฟล์ที่อัดมาเสียงเสียนะครับ ต่อจากนี้ผมขอพากย์ให้ฟังเลยกัน เพราะว่าผัดไทยเป็นของที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่กินไปหนึ่งสัปดาห์นี้ยังไม่รู้สึกเบื่อ ไม่รู้สึกเอียน ก็ยังสามารถกินได้เรื่อยๆอยู่นะครับไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ผัดไทยห้าร้านที่ผมกินในสัปดาห์นี้แล้วก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างให้นะครับ จริงๆยังมีผัดไทยอีกหลายร้านนะครับที่ผมอยากจะลอง ไว้ต้องติดตามผัดไทย อี พี หน้า ใครมีผัดไทยร้านไหนเด็ดๆแนะนำหรือว่าอยากให้ผมลองกินอะไรดูก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน